สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับหนิงอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะหนิงจะพาทุกคนนะคะมาเที่ยวย่าน อ่าเป็นย่านที่ว่าสันติธรรมและเจ็ดยอดนั่นเองค่ะ อย่างแรกนะคะ เปิดวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาเที่ยวชมที่วัดโลกโมลี ต่อจากนั้นเราก็จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปเที่ยววัดเจ็ดยอดค่ะ และปิดท้ายด้วยเราจะพาไปกินของอร่อยๆยังไงนั้น ไปติดตามกันได้เลยค่ะ
วัดโลกโมฬีตั้งอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่ เป็นวัดเก่าแก่สไตล์ล้านนาที่สวยงามทรงคุณค่า ภายในวัดมีพระวิหารไม้ที่วิจิตรบรรจงด้วยลวดลายแกะสลักแบบโบราณ โดดเด่นด้วยประตูทางเข้าที่มีขนาดใหญ่ ก่อด้วยอิฐ มีลักษณะโค้งมน มีช่องประตูตรงกับพระวิหารไม้พอดีเลยค่ะ
ค่ะและนี่ก็เป็นภายในวิหารของวัดโลกโมลีนะคะ ไปกราบพระกันก่อนดีกว่าค่ะ
พระเจดีย์ที่มีอายุกว่า ห้าร้อย ปี เป็นเจดีย์เก่าแก่ สร้างด้วยอิฐทรงปราสาท มีประติมากรรมรูปเทวดาที่ประดับตามมุขของเจดีย์ ซึ่งทางกรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนให้เป็นวัด หลังจากนั้นก็ได้สร้างพระวิหารและกำแพง ตามแบบสถาปัตยกรรมล้านนา สร้างกุฏิสงฆ์พร้อมกัน
ค่ะและทางด้านหลังนี้นะคะก็อ่าจะเป็นศูนย์ที่ช่วยเหลือกับผู้ที่ตกงานในช่วงโควิดนี้นะคะ ทางวัดเขาได้อ่าจัดกิจกรรมสอนการเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นการตัดผมนวดแผนไทยการทำขนมค่ะให้กับชาวบ้านในละแวกนี้นั่นเองค่ะ
การเดินทางมายังวัดโลกโมลีนะคะ สามารถโบกรถแดงได้จากทุกส่วนของเมืองเชียงใหม่เลยค่ะ เพราะว่าวัดโลกโมลีติดถนนใหญ่ค่ะ ไม่ต้องเดินไกลมากนัก มาต่อกันที่วัดเจ็ดยอดนะคะ วัดเจ็ดยอดเป็นวัดโบราณ และมีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์วัดหนึ่งของอาณาจักรล้านนาไทย กล่าวคือเป็นวัดที่สมเด็จพระเจ้าติโลกราช รัชกาลที่สิบ แห่งราชวงศ์มังราย ทรงโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด และโปรดให้หมื่นด้ามพาคตเป็นนายช่างทำการก่อสร้างศาสนสถานเหล่านี้ขึ้นมา เพื่อเป็นพระอารามหลวงนั่นเองค่ะ ลักษณะของเจดีย์อันเป็นเอกลักษณ์ คือมีถึงเจ็ดยอดในหนึ่งเจดีย์ มีลักษณะใกล้เคียงกับมหาเจดีย์พุทธคยาในประเทศอินเดีย เป็นวัดประจำปีเกิดของคนที่เกิดปีมะเส็งนะคะ นอกจากนี้ยังมีโบราณสถานสำคัญ ได้แก่ เจดีย์พระเจ้าติโลกราช มณฑปและสถูปโบราณต่างๆ จึงเป็นวัดที่มีความสำคัญในการศึกษา เป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ค่ะ
ค่ะและด้านหลังนี้เองนะคะก็เป็นอนุสาวรีย์นะคะของพระเจ้าติโลกราชนะคะพร้อมด้วยเจดีย์ที่บรรจุอัฐิของท่านนั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นโบราณสถานภายในวัดเจ็ดยอดนะคะก็มีตรงนี้ อ่ารวมไปถึง อ่าวิหารทางด้านหลังนะคะ แล้วก็จะเป็นลานกว้าง ตรงนี้ก็จะเป็นเจดีย์เจ็ดยอดนั่นเอง ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงกันที่ร้านภัคมลนะคะเป็นคาเฟ่ชิคๆอยู่แถวอ่าหลังเจ็ดยอดนี่เองค่ะไปข้างในกันเลย
ร้านพักขมลแฟคทอรี่ร้านที่จำหน่ายเค้กแล้วก็เบเกอรี่นะคะ ในร้านก็บรรยากาศร่มรื่นมาก สามารถมา hang out กับเพื่อนๆได้อย่างสบายเลยค่ะ ร้านอากาศดีร่มเย็นไม่ได้แออัด ราคาก็ไม่แรงนะคะ วันนี้ที่สั่งมาจะเป็นน้ำแตงโมแล้วก็เค้กนิวยอร์กชีสเค้กนะคะ น้ำแตงโมราคา เจ็ดสิบห้า บาท ส่วนนิวยอร์กชีสเค้กราคา เก้าสิบ บาทค่ะ เรามากันที่บ้านขาวก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาค่ะ เตี๋ยวเรือที่นี่แซ่บได้ใจมากเลยค่ะ ของเขาคัดสรรมาอย่างคุณภาพเลยนะคะ ราคาก็ไม่ได้แพงค่ะ อยู่ที่ชามละประมาณ สี่สิบ บาทค่ะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างล่ะคะสำหรับวันนี้ที่พาไปเที่ยวกันหวังว่า จะเป็นไกด์ไลน์ให้กับทุกๆคนในการมาเที่ยวเชียงใหม่นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะแล้วทริปหน้าเจอกันใหม่